สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ห้องครัวของ FoodTravel ดอท ที วี ค่ะ วันนี้เมนูที่เราจะทำนะคะ เป็นกล้วยหอมทอดนะคะ เป็นเมนูของว่างที่รสชาติเยี่ยมทีเดียวค่ะ ก่อนอื่นเหมือนเช่นเคยนะคะ เราไปดูส่วนผสมกันก่อนค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดนะคะ มีแป้งสาลี กล้วยหอมสุกสองลูก ไข่ไก่ น้ำตาลทราย ผงฟู น้ำเปล่าเย็นจัดนะคะ น้ำมันพืชและส่วนของท็อปปิ้งวันนี้เราจะใช้ไอซิ่งค่ะ และช็อกโกแลตละลายนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เริ่มจากการผสมของแห้งนะคะ แป้งสาลีค่ะ ผงฟูนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ใช้ตะกร้อมือนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันดีซะก่อนเสร็จแล้วก็ทำหลุมตรงกลางแบบนี้ไว้นะคะ ใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำมันพืชนะคะ นี่ก็ตีไข่ไก่ให้แตกนะคะ แล้วก็ค่อยๆตะล่อมแป้งเข้ามาค่ะ นี้เราจะค่อยๆผสมน้ำเย็นนะคะ ลงไป แล้วก็คนนะคะสำหรับน้ำเย็นนะคะ ก็เป็นเทคนิคที่จะทำให้ตัวแป้งเนี่ยกรอบได้นานมากขึ้นนะคะ ถ้าคุณผู้ชมใช้น้ำเปล่าในการทำพวกชุบแป้งทอดต่างๆนะคะ ความแตกต่างก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ ว่าตัวแป้งเนี่ยจะไม่กรอบเท่าที่ควรนะคะ ตัวแป้งนี้จะต้องค่อนข้างที่จะข้นสักเล็กน้อยนะคะ พอที่ชุบแป้งชุบตัวของกล้วยลงไปแล้วนำไปทอดเนี่ยจะได้มีแป้งนี่ที่ติดอยู่บนตัวกล้วยนะคะถ้าเกิดแป้งเนี่ยใสเกินไปเนี่ยออกมาก็จะไม่น่ารับประทานด้วยค่ะ คนให้เข้ากันเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะได้แป้งที่เหนียวเข้มข้นดีแล้วนะคะ จากนี้ก็แค่นำกล้วยหอมเนี่ยมาชุบแล้วลงไปทอดค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำกล้วยหอมนะคะ มาปอกเปลือกซะก่อน เสร็จแล้วนะคะก็ผ่าครึ่งค่ะ นำชุบลงไปในแป้งนะคะ ผ่าครึ่งค่ะ จากนี้นะคะคุณผู้ชมก็จะต้องเตรียมน้ำมันนะคะ ตั้งไฟให้ร้อนเลยค่ะ และเราก็ได้กล้วยหอมที่พร้อมทอดแล้วค่ะ และตอนนี้นะคะ น้ำมันที่เราตั้งไฟไว้ก็ร้อนได้ที่แล้วนะคะ ต้องใช้น้ำมันมากด้วยนะคะ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวทอดออกมาจะไม่ท่วมตัวกล้วยหอมของเราค่ะ ชุบแป้งให้ให้ทั่วเลยนะคะ ทีนี้ก็นำลงทอดเลยค่ะ รอให้กล้วยเหลืองเป็นสีทองก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยนำขึ้นมาพักไว้ค่ะ ตอนนี้นะคะ กล้วยหอมทอดของเราสีก็เหลืองทองสวยดีแล้วนะคะ เราก็จะนำขึ้นมาจากน้ำมันสะเด็ดน้ำมันให้แห้งด้วยนะคะ จากนี้ก็แค่นำไปจัดใส่จานเสิร์ฟพร้อมกับท็อปปิ้งต่างๆค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ต้องมาจัดใส่จานค่ะ อีกสักชิ้นหนึ่งนะคะ อ่า พอดีเลยทีนี้ เราก็จะราดท็อปปิ้งนะคะ ที่เป็นช็อกโกแลตนะคะ อันนี้เราก็ใส่ถุงแล้วก็เจาะปลายถุงด้วยนะคะ แล้วก็ บีบช็อกโกแลตลงไปเลยค่ะ โรยไอซิ่งเล็กน้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้ก็ทำให้กล้วยหอมทอดของเราดูน่ารับประทานแล้วนะคะ เป็นไหมคะว่าทำไม่ยากเลย ยังไงถ้าคุณผู้ชมนะคะ อยากได้สูตรเพิ่มเติมนะคะ โดยละเอียดก็ไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะ food travel dot ที วี ค่ะ มีรายละเอียดและขั้นตอนในการทำนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วกับกล้วยหอมทอดจานนี้ลาไปก่อนกับคุณตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot ที วี ค่ะ